เดินสายพูดคุยกับคณะสงฆ์แก้ปมขัดแย้งตั้งสมเด็จพระสังฆราช ท่านววชิระเมธีเสนอปรับโครงสร้างการพิจารณาการกระทำผิดของสงฆ์ ธนูกุลชนอธิการบดีคนใหม่ เอ แบค รับมอบสามภารกิจแก้ปัญหาขัดแย้งภายในหกเดือน ข้อเท็จจริงจัดการเงินบริจาคเพื่อเด็กมูลนิธิสุพนิมิตแห่งประเทศไทย Social Talk เปิดโลกกว้างประสบการณ์ที่มากกว่าบทเรียนกับนักศึกษาเจ้าของเพจตามติดชีวิตอินเดีย ตอบโจทย์กู้วิกฤตศรัทธายกเครื่องใหม่วงการสงฆ์กับพระพยอมกัลยาโนและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทวีวัฒน์ ปุณฑริกวิวัฒน์ ที่นี่ThaiPBS คืนนี้ สามทุ่มสิบนาทีทาง ThaiPBS